สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เล่น Roblox map Doors อยู่ อยู่ดีคอมก็บุ้ม ดับเองเลย ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ความร้อนนะ พัดลม CPU อาจจะแห้ง เดี๋ยวนี้ก็เลยจะพาทุกคนนะมาเช็คพัดลม CPU ว่ามันแห้งจริงหรือเปล่า แล้วก็เปลี่ยนซิลิโคน CPU เลย เรามาเริ่มกันเลยครับ เราถอดออกมาก่อนนะ ถอดทุกอย่าง การที่เราจะถอดไอ้พัดลม CPU หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าพวกอะไรในคอมพิวเตอร์เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า ต้องถอดไฟออกก่อนอันดับแรกนะ อย่าให้มีไฟเลย สายพ่วงต่างๆ ถอดให้หมด โอเค ตอนนี้เราถอดเครื่องออกมาละ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันดับแรกเดี๋ยวถอดพัดลมออกมาเลย มาดู โอ้โห คือฝุ่นเยอะมาก แห้งนะครับ แห้ง แห้งๆแบบนี้ก็น่าจะมีส่วน มาดูนี่ มาดูนี่ คือฝุ่น โอ้โห ฝุ่นประมาณนี้ คือบอกเลยว่า ยังไงก็ดับ เดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาด อันเก่านี่เช็ดทิ้งออกไปเลยนะ อันนี้ผมไปเป่าฝุ่นมาละ โอเค ดูดีสะอาดขึ้น เราถอด CPU ออกมาก่อนเลย อันนี้เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาด CPU นะ ตัวนี้จะเป็น CPU แบบเก่ามาก คอมรุ่นแบบเก่าเลยแหละ จะเป็น i7 3770 ไม่รู้ว่า CPU ตัวนี้กี่ปีแล้วนะ จำไม่ได้แล้ว แต่นะตอนนั้นคือแรงนะ ตัวนี้คือตัวแรงมาก อันนี้ก็เหมือนมันยังใช้งานได้อยู่ ปัดฝุ่นออกจากซ็อกเก็ต ถ้าใครจะแกะ CPU แบบนี้ก็ให้ระวังขา CPU ให้ดีนะครับ อย่าปล่อยให้ขา CPU มันงอนะ หรือว่าอย่าเอาอะไรไปกระแทกมัน อันนี้ก็เก่าแล้วนะ แต่ว่าอดีตเคยเทพนะ ตัวนี้คือเป็นเทพที่สุดณตอนนั้นอะไอตัว GX 1080 Ti เนี่ย ใครมีนี่ถือว่ารวยเลยแหละ เอาสะอาดเสร็จประกอบเข้าไปเลย จริงวิธีใส่ไอตัวซิลิโคนเนี่ยก็คือใส่เข้าไปแล้วก็ปาดให้เรียบเลยนะ นี่คือการใส่แบบทฤษฎีเป็นศูนย์ ปฏิบัติล้วนๆ เสร็จแล้วก็ใส่พัดลมเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนพัดลม CPU เอ้ย เปลี่ยนซิลิโคนพัดลม CPU ง่ายๆ มาครับ เรามาประกอบเข้าให้เหมือนเดิม มาลุ้นครับว่าเปิดติดไหม จอทำงานไหมจอ จอทำงานไหม เอาละครับ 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 เปิดไม่ติดนะครับตอนนี้ โอ้ my god โอเค อันนี้จะเป็นถ้าคอมเปิดไม่ติดนะครับ อาการหลักเลยที่เป็นกัน แบบ 95% เลยอะ เกิดจาก แรมช็อกเก็ตแรมนะครับ วิธี test ก็คือถอดแรมออกมา ถอดแรม แล้วก็ลองเปิดเครื่อง ถ้าไม่มีเสียงติดแบบนี้ น่าจะเป็นที่ CPU ที่เราถอดเมื่อกี้นะครับ โอเค ต้อง มาถอดดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มีอะไรเปื้อนที่ขาไหมเมื่อกี้เลยไม่ได้ดูขานะ มาครับ อีกรอบหนึ่ง อุ๊ย โอเคครับทุกคน เป็นที่ขา CPU จริงๆด้วย น่าจะมีสิ่งสกปรกเข้าไปแปะที่ขานะ โอเค ตอนนี้ ติดละ เราประกอบเข้าเหมือนเดิม ปิดครับ ปิด โอเค มาแล้วครับทุกคน จอมาแล้ว ภาพมาแล้ว เสียงพัดลมหมุนมาแล้ว ก็นี่เป็นการเปลี่ยนตัวซิลิโคนพัดลม CPU แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก ก็ถ้าใครดูอยู่ก็ เวลาเปลี่ยนแนะนำให้ช่างเป็นคนเปลี่ยนให้ดีกว่านะครับ ถ้าเปลี่ยนเองเกิดปัญหาแบบเนี้ย เราจะทำอะไรไม่เป็นเลย สุดท้ายก็คือพังนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย